ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามือถือเนี่ยมันจะตันแล้วเนาะแต่พอเวลาเรารู้สึกว่าหัวเว่ยเปิดตัวแต่ละอย่างมาครับมันไม่ตันเลยครับ
1 แล้วมันเป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้วครับ มันได้แบบมิลแบบนั้นจริง ๆ ด้วยโอ้มันว้าวมากว่ามันแบบชัดได้ขนาดนี้เลยทั้งที่ถ่ายกลางคืนอ่ะ
มือถือจะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นตากล้อง และขอจัดลำดับนะคะ ให้เครื่องนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องดีที่สุดในโลก และนี่คือครั้งแรกของโลก เป็นนวัตกรรมที่ท้าทายหัวเว่ยมากๆ และเขาทำได้นะคะ
เขาผสมผสานการดีไซน์ที่เป็นดีไซน์แบบโค้งมนไร้ที่ตินะครับ มีความพรีเมียม
กล้องตัวหลักนะครับ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์แบบ RYYB ขนาด 1 นิ้วนะครับ ปรับรูรับแสงได้ นี่คือเอกสิทธิ์ของหัวเว่ยเลยนะครับ f 1.6 ถึง f 4.0 OIS ตัดขอบครับ ระดับเทพ นี่คือตัดขอบ นี่ดูแสง rim light นิดๆ
นี่คือ Switchable Dual Telephoto Camera ค่ะ หรือว่ากล้อง tele แบบคู่ที่เราสามารถสวิตช์ไปมาได้ ดูเนี่ยเป็นพวกตึกต่างๆบ้างค่ะ อันนี้ที่ 100 เท่านะคะ มาที่ 1,200 มิลเนาะ ย้อนกลับมา 720 ค่ะ แล้วมาจบที่ 89 และ 24 มิลค่ะ สิ่งที่อุ้มถ่ายคือนี่ JD ตรงนี้เลยนะ ที่อยู่ไกลๆนะคะ
Telephoto เนี่ย 48 ล้านพิกเซล เซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่1ส่วน 1.28 นิ้ว รูรับแสง f 2.1 นะครับ เป็น telephoto macro 5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งใหญ่มากนะครับ ซึ่งมันโหดจริงโหดจังนะครับ ถ่าย portrait เนี่ยได้แบบทุกระยะ ultra wide 40 ล้านพิกเซล f 2.2 เดี๋ยวไปดูผล มันโหดจริง ดู detail ในที่แสงน้อยครับ แสงมายังไงก็ตามนะครับ มันเปิดหน้าสว่าง detail เก็บมาดี
ตัว super macro เนี่ยมันถ่ายได้ในพื้นที่แสงน้อยด้วยนะ ดังนั้นกับเลนส์ telephoto ที่เขาให้เนี่ยภาพที่ได้เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันชัดมาก
หน้าจอ 6.8 นิ้ว LTPO OLED นะ ตัวนี้แบต 5,170 ครับ ชาร์จเร็วแบบมีสายเนี่ย 100 วัตต์นะครับ
ใครที่เน้นหลักไปในเรื่องของรูปภาพโดยเฉพาะรุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะครับ รูปภาพและงานวิดีโอการถ่ายวิดีโอแบบ HDR วัดแสงแบบเจ๋งๆอ่ะน่าสนใจมากนะครับ